วิธีการเชื่อมต่อ กล้อง 70mai รุ่น A510 นะครับ เข้ามาเพื่อจะดูในมือถือ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ ปุ่มทั้งหมดจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 ปุ่มนะฮะ2 3 4 นะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มปรับ กล้องหน้ากล้องหลัง นะครับ ปุ่มที่ 2 เป็นปุ่มล็อกไฟล์ภาพอัตโนมัติ เป็นปุ่มที่ 3 เป็นปุ่มวิดีโอนะครับ การเชื่อมต่อระหว่างตัวกล้องกับมือถือ ให้กดมาที่ระบบนะครับ เลื่อนหาคำว่าระบบนะฮะ อันแรกจะเป็นการตั้งค่าวิดีโออันที่ 2 เป็นฟังก์ชัน นะครับ การบันทึกวิดีโอ ตอนจอดรถนะครับ ให้เลื่อนหาคำว่าระบบนะครับ กดถูกต้องนะครับ แล้วก็เราก็เปิด Hotspot Wi-Fi ที่ตัวเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาที่มือถือกัน
มาที่มือถือนะครับผมกดเข้าไปที่แอปของ 70mai นะครับเขาจะพาเราไปเชื่อมที่ระบบ Wi-Fi นะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอตัว 70mai A510 นะครับผมแล้วก็จิ้มไปที่ ตรงนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่ นะครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับผม เสร็จแล้ว กดเข้าร่วมนะครับ รอ ไป ที่หน้าแอปได้เลยคราวนี้มา เปิดหน้าแอปขึ้นมาครับ ตอนนี้กล้องกับมือถือเราก็ เจอกันแล้วเสร็จแล้วเราเข้ามาดูการตั้งค่าแบบใช้งานง่ายๆกันนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ให้มาที่ กระแสไฟก่อนนะครับ มากับเครื่องเนี่ยเดิมๆเลยมันจะเป็น 60 ก็เราเปลี่ยนมาใช้เป็น 50 เฮิรตซ์นะครับผม ตัวนี้สำคัญนะ อย่าลืมเข้าไปเปลี่ยนนะคะ เสร็จแล้วอีกอันนึง นะครับ ก็จะเป็นตัว โหมดพักหน้าจอนะฮะ มันจะมีเปิดตลอดนะครับ โปรแกรมรักษาหน้าจอและปิดหน้าจอ แนะนำให้ใช้เป็นปิดหน้าจอนะครับ กล้องจะได้ไม่ร้อน นะครับ แต่ถ้าเป็นโปรแกรมรักษาหน้าจอก็จะเป็นเวลา นะครับ เสร็จแล้วเราใช้เลือกโดยช่างเนี่ยเลือกใช้เป็นปิดหน้าจอ แล้วก็มาที่ เวลานะครับ การปรับ ความเที่ยงตรงของเวลาเรากด refresh เลยนะครับ เลือกเขตเวลาก็เลือกเป็นกรุงเทพ นะครับ กรุงเทพ กรุงเทพเสร็จ back ออกครับ แล้วก็หน่วยความเร็วก็เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นสถานะดาวเทียมนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ back ออกมาเลยนะ เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอ เวลาเกิดเหตุนะครับ เราก็ เข้ามาที่ อัลบั้มนะครับ ตัวอัลบั้มเข้ามานะครับ กดยืนยันนะครับ แล้วก็คลิกไปที่วิดีโอทั้งหมดนะครับ เราก็เลือกมา 1 ไฟล์เป็นไฟล์ที่เราต้องการ แล้วก็จิ้มเลย จิ้มเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราดาวน์โหลด เราก็กดดาวน์โหลด นะครับ อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมด โอเค เขาก็จะดาวน์โหลดหมุนดาวน์โหลดของเขาไปนะครับอ่ะ พอเขาดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะไปอยู่ในไฟล์อยู่ในอัลบั้มรูปของเราครับอ่ะนี่คือขั้นตอนการใช้งานง่ายๆ การตั้งค่าง่ายๆของ 70mai A510